โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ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 สาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่เชอร์พี่เชอร์เจอคนนั้นแล้วเหรอ
ใช่พี่เขามาชนรถพี่พี่ก็เลยให้เขาแสดงความรับผิดชอบ ในการเปิดบัตร พี่ไม่เคยโดนชนฟรีนะพี่บอกก่อน
ว้า เอาไปให้พี่คิดตันดีกว่า
อันเพื่อคนนั้นไงที่เขาบอกว่าชอบผู้ชายอ่ะ
พี่ดอฟเหรอ
พี่มีมิเกลแนะนำพี่คิตันให้เหรอ
ว้ายใครพูดอ่ะใครพูดตามหลังเราอ่ะ
มึงเหมือนตัวเนี้ยในมาเวลเลยอ่ะ
คิตัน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 มานี่คิตันคนนี้คนนี้ คิตัน
พี่คิดน้องเดวก็เอาคนนั้นมาให้
คนนี้ไงเกล
ใครอีกอันเนี้ย
ได้นะคนนี้ได้เอาสิเอาสิ
ใคร
คิตันเอาสิคนนี้เลย
ฮัลโหล
แกได้ยินไหมเนี่ย
ใครอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลอยู่
ฮัลโหลยงมา
ชื่ออะไร
อยู่ไหม
ยงมา
อยู่ไหมเนี่ย
นาตาลีแต่งแล้วเหรอ นาตาลีแต่งแล้วปะตลก
อยู่ไหมเนี่ย
ยงยงไง
พี่ควีน
ไอหมาลงมา
ยงยงไงสนุปปี้
ไม่เป็นไรนะ
ลงแกไม่ลงล่ะ
ยงมา
โอ้ยคิดถึงพี่เบาเว้ย
ไม่ ยงใหญ่ ไม่เดี๋ยวบอกนี่ยงใหญ่นะ
ลงมา
ยังไงล่ะคิตัน
ลงมา
ไปเอารถไป เจอกันปะ น้องยูซูอุ้ยแต่ป๊าบอกว่าหล่อกว่านี้
เขาไม่ตอบเลย
ป๋าดิวให้เขาพูดดีนะกับกูในรถแต่พวกมึงอะทำตัวประหลาดอีดอกใครเขาแตกตอบ
ก็จริงอ่ะทำตัวประหลาด
ทำไม
พี่คิดเร็วไปเจอ
เรารักในคนที่ฉันรักในความไม่ perfect ของเธอ
ใช่
ไม่ฉันได้ไม่ฉันถามนิดนึงฉันได้ข่าวมาว่าไอเกลไปดิวนี่หรอพอบอกชอบผู้ชายแล้วเกลไปดิวไอคิตันให้หรอ
ใช่
กูเกลียดมึงที่สุดรู้ป่ะพอมามึงตรงเนี้ยมึงชอบทำกับกูเหมือนกูเป็นของเล่นเป็นตัวตลก
ไม่เราเป็นของเล่นน้องเร็วดิว
ทำไมต้องเอาเพื่อน
แล้วตั้งแต่
เอาเพื่อนไม่มึง make fun มึง make fun
แต่ถ้าพูดตรงๆนะก็พอๆกันอีคิตันชอบเอาเพื่อนเป็นของติดเหมือนกัน
ไม่ใช่
กูให้เลย
ไม่ใช่
ก็คือเพื่อนผู้หญิงคนนึง มันจะไม่มี
ปีพอกัน
อีสลิดอนมึงไม่ได้อยู่ในจุดที่มึงจะมาพูดอย่างนี้กับกูได้เลยสภาพมึงไปวิ่งไพมันไปสัตว์
ไอเจอสภาพมันอะไปนี่ก่อนนั่ง
ไม่ยีน้องเดวขอเบอร์หนุ่มแก๊งใหม่มาชื่อไทย
เฮ้ยชื่อเหมือนกูเลยโอซี
ใช่ดูบัตรแล้วด้วยหนุ่มแว่นน่ารักตีมาก
อุ้ยทำไมไม่ให้มาล่ะหนูแว่น
แว่นมานี่มา
แว่นต้องมา
เออเขามา
แว่นมานี่มา
เขาโสด
สูงไหม
มันแรกจริงๆเลยนะ มี
ยาวไหมสูงไหม
อยู่แล้วอ่ะ
อายุ24
แม่กูจะแย่งพี่บาว
สูงไหมถามว่าสูงไหม
ไม่รู้ ว่าสูงเท่าไหร่ยังไม่ได้ถาม
แต่บาวก็น่ากินนะคิตันถ้าพูดจริงๆก็
ของเดียว
เอ้ยหรือว่าเราจะ
มึงคิดว่ามึงเป็นแค่เจ้าชีวิต
หรือว่าเราจะเอาอย่างนี้ดีคิตัน
อะไรจ้ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกัน
ไม่เอามัมมี่
โอ้รักลวงหลอกมึงอ่ะ
จริงแต่งงานไหมคนนี้ เดี๋ยววันสองวันก็จะได้หาย
อ๋อ
โอ้ my god
ไม่มีทางเพราะว่าบอกนี้บอกป้าแล้ว
เขาล้อมึงเลยที่มึงเคยแต่งงาน
กูเคยเขาแค่อดีตตอนนั้นไม่ได้บอก
อดีตมันเคยพัง
แม่
เข้าใจได้อยู่
ปัจจุบัน
น้องเลยกลัว
บอกพ่อกับแม่
ที่น้องคบเลยล่ะให้แต่แค่เตรียมตัวเตรียมใจถ้าหากมือได้ ให้ทิมน้องใจบ่เจ็บปานใดบ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่นความฮักแค่ก่อน
จูอยู่ไหนจู
พ่อลง
ว่าไงลูก
ยักษ์ขอเพลงหน่อยพี่
มาเรียกเลยโทรว่าไงลูก
พี่ดอบอยู่ไหมคะ
เรียกกันนะเรียกกันนะ
กู๊ดแคท 2 8 2 3
พี่ดอบอ่ะมามีพี่ดอบอยู่ไหนอ่ะ
ใครคะลูก
โอ้เยอะแยะเลยไอ้กอบไม่อยู่วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยคุณเจน
เกลหลอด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 
ดูสิคะเดวมีพี่เบาแล้ว
เกล
ก็ยังล้อเดวอยู่ดังนั้นอ่ะใครวะ
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
พี่โตเหรอพี่โต
ว่าไงจ๊ะ
มิเกลเพนเกินไหมอะ
อยู่แดงแล้วเหรอไม่เกินขอได้ไหมขอได้ไหม
ไอเจียวแกงว่าไงบ้างอะ
745แก๊งไหน
อ้าวก็เห็นโพสรับคน
ใช่ค่ะสองมาอยู่ไหมล่ะ
มาอยู่เป็นไงมีใครจะมาแจมมาสมัครปะ
แจมหมายถึงอะไรอ่ะ
หมายถึงแบบครบเครื่องแบบมีแบบปีศาจมาสมัครไหม
แม็กลาเรนนี่คืออะไรอ่ะแม็กรถอะไรอ่ะ
แม็กลาเรนไงรถไง20
อุ้ย
อะไรอะไร
มามีมีคนมาสมัครมีแม็กลาเรนตีปืนติดด้วยเพิ่งตีปืนติด มามีมีคนมาสมัครเด้าแกงเขา
อ่อยดิ
ชื่อโจ
มึงทำท่ากระลอกของมึงไป
เขาชื่อโจตีมี
พี่โทรแล้วมากดเลนหนูด้วย
น่ะต้องเทสไหม เดี๋ยวเอามาเจอนี้นะ
เอาลูกเอามาสิมาสิมาสิทันพอดีเร็ว
เบื่อโดนกดแล้ว
ๆดิวให้คิดตันเลย
สมัครเด้าแกง
ใครอ่ะ
เขามีปืนเขามีพี
มีปืนแล้วมีฝีมือไหมล่ะ
พี่นิลา
วิโจมันอยู่นี่ด้วยเหรอ
ใช่
อยู่หมดอะ
ไอพี่โจอยู่ทุกที่
มึงกูชุบอยู่กันหน่อย
ช่วยด้วย
เทมาหน่อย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 
ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยด้วย
อีชีเพื่อนตายข้าง
มาเล่นด้วยกันหน่อยเดี๋ยวป้ามาเล่นด้วยกันหน่อยเดี๋ยวป้า มามามาเล่นด้วยกัน
ชุบแล้วโทรว่าชุบแล้ว
ชุบอีกค่ะ
คิดตาหน่อย
อ๋อคนละคน
หน่อย
มามีตาย
อย่าชุบตรงบันไดมาชุบตรงซอก
อย่า เพื่อนกันกันไว้กัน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 โดนกัน
เนี่ยเล่นปิดข้างบนให้ได้ได้ป่ะพี่กัดขึ้นมาได้
เขาออกไปชุบนะ ก็จะมาเพื่อน
มีแม็ก
เห็นเพื่อนนอนอยู่ป้าทาง
ถ้ามีแม็กกับมีแท็กก็เติมไปละ100,000อ่ะ
ใครชุบ
พี่เขาชุบข้ามมาได้เยอะมากเลยนะ เอาคุณยิงหน่อยก็ได้ครับ
เดี๋ยวต้องดูฝีมือเพราะแก๊งเรามันไม่ได้เอาคนที่มีตังค์อะดิแก๊งเรามันเอาคนที่มีฝีมือ
เห็นเพื่อนนอน
ไอเจชุบแล้วคนนั้น
โอ๊ยโดนดีดอ้า แนวโดนดีด
ที่ไหน
โดนแล้วล่ะพี่โจโดนแล้วล่ะ
ชี้ไปหาเพื่อนชุบเชอรินดอ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เยอะมีดมา ถีบให้หน่อยนาตาลีถีบให้หน่อย สวยมาก
อยู่ใน
ขอเล่นเป็นคู่ ขอเล่นเป็นคู่ ถีบไปพี่เชอรี่หน่อยเล่นพี่เชอรี่หน่อย
ขอดูข้ามมงขอดูท่ามง
เขาลงไปด้านล่างนะ ขอหลบหน่อย อาเชคอได้ปะถังขยะ ตรงนู้นตั้งหมดเลยที่บ้าน
ตาปิดชุบตรงนี้หน่อย
ให้เพื่อนชุบให้เพื่อนชุบไม่เป็นไรเราเล่นปิดชุบ
อันนี้นี่นี่นี่
พี่ขอชุบในโปะในป่อง ในปล่องปล่อง
อารมณ์นี่อารมณ์
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเห็นปะ
ในปล่องในปล่อง
เดวเดวปิดได้เดว
ในรูอ่ะในรูในรู
ขอมีดขอมีดขอมีดมา
ไม่เอามาเชมาสับเลย
มาเชสับได้ งั้นขอมาเชได้ไหมตามคนนั้นให้ได้นะอย่าให้เขาชุบ
ยืนห้องคนตรงนั้น ตัวเข้าไปในซอกเลย
ตามไปเลยตามไปเลยเดี๋ยวไอ้พี่ตามมา
ในซอกเล่นมาเชหน่อยเล่นมาเช
เขาชุบ
เขาตื่นนะ
นี่เขาออกมาข้างนอก
ไม่อยู่นะ
ปลาหมึกยังหดได้จู่โจ
มานี่มา
ปลาหมึกยังมาหดได้แล้วจู่โจอ่ะ
เขาเหลือไม่เยอะ
ฮัลโหลมึงรีทั้งหมดดิ
เอาคนลงไปในซอกยืนซอกไว้ขอยืนซอกอีกคนนึง
เหลือให้คนอื่นเล่นเลย
เอ้ย balance สายตาตัวเองหน่อยว่าเขาอยู่ตรงไหนมาช่วยปิดหน่อย
นี่ตรงข้าม
เนี่ยเห็นป่ะตรงนี้ ปิดง่ายๆได้ไหม
ฝั่งขวาฝั่งขวามาคนนึง
พี่ติ๊บ เขาไปชุบ
ขอแซลมอนขอพี่กัสขอเดลได้ไหม
พี่โจ ขอชุบเต็มเลย
นี่ปิดตรงนี้ให้ได้ก่อนปิด
ไหวพี่ไหวค่อยๆรีกันค่อยๆรีกันไหว ไปเล่นรวมกันก็ได้นะไปเล่นรวมกันเลยก็ได้พี่กายไปฝั่งพี่กายไปฝั่งขวาเลยไปเล่นรวมกับเพื่อนนะ
เฮียเราเขาจะเห็นกูเปล่าวะ เห็นแหละ
ชุบเพื่อนได้แล้วเพื่อนตายเยอะแล้ว เบบี้ชุบเพื่อนเบบี้ชุบเพื่อน
เจ้าที่อยู่ไหนวะ
แจ็ค
เฮ้ยวงมีไหมอ่ะ
รอสิพี่
โดนนะพี่อย่าโดน
ไซส์ลงมาได้ปิดมาได้
ลุงอย่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว สไลด์ลงมาได้
ไม่ลง
ลุงอย่าทำหนูนะ
สวย
เกิด
นะครับ
เดี๋ยวทางนี้
ลองล่างดิ
แล้วจะหมดแล้วใจเย็น
พี่จ๋าฝากให้ยังนะกำลังใจพี่นะด้วยนะครับพ่อเขาเสียฮะ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
ทีบ เออทีบ
จริงด้วยพี่นามาบอก ตอน3
ขึ้นมาข้างบนนะครับเขาขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ
เฮ้ย อะไรนะ ไอเดี๋ยวติดเล่นเว้ย
ติดเล่นเฮียอะไรพี่ลิตตี
แห้งไงดีแห้งไงดีแห้งไงดี
พี่เปิดประตูวับพี่เปิดประตูวับ